อ่ะ ฮัลโหลค่ะ มาค่ะทุกคนดิฉันลืมเปิดไมค์ที่พูดไปทั้งหมดไม่มีใครได้ยินเสียงดิฉันนะคะอ่ะคุณก็ดูแบบจิตสัมผัสเอาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราให้คำแนะนำใหม่นะคะอ่ะพี่เต๋อโอเคนะโอเคนะคะ ดิฉันลืมเปิดไมค์ค่ะทุกคนค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวจะ อธิบายใหม่นะคะสวัสดีค่ะลืมเปิดไมค์นะคะสำหรับไลฟ์เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะก็เลยปิดไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่นะคะ ยืดโคนดัดปลายนะคะ เราสาธิตไปตั้งแต่ไลฟ์เมื่อกี้แล้วนะคะเพราะว่าเราลืมเปิดไมค์ทุกคนก็เลยจะเห็นแต่ภาพเคลื่อนไหวเอานะคะจิตสัมผัสรีวิวจิตสัมผัสเอานะคะ สำหรับยืดโคนดัดปลายบ้านนี้นะคะน้องพลอยเอาโคนลงแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าโคนผมเป็นผมที่เส้นเล็กแล้วก็ลีบอยู่แล้ว แต่ว่ามีจุดที่ผมมันไม่เรียงเส้นหรือว่าฟูบ้างฟุ้งฟูบ้างนะคะเราก็จะแก้ไขเฉพาะจุดแล้วก็ให้ผมมันเรียงเส้น แค่นั้นเองนะคะอ่ะเราใช้เทคนิคการหนีบแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปัญหาของลูกค้าก็คือหนึ่งคือเป็นเคมีซ้ำซ้อนสองคือผมแบนลีบผมเนื้อผมน้อยฉะนั้นแล้วเราจะทำอย่างไรเล่าเมื่อผมน้อยเราก็ต้องเพิ่มผมให้แลดูหนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะอ่าเราก็จะเพิ่มเนื้อผมให้แลดูหนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเขาบอกว่านะคะการยืดโคนดัดปลายหรือว่าการดัดเนี่ยสามารถหวีได้ไหมหวีได้ปกติในไลฟ์เมื่อกี้เราหวีไปแล้วนะคะเมื่อกี้เราใส่บำรุงบำรุงอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะ เอ่อเป่านะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะเราคือต้นตำรับของเจ้าแม่เป่ากระจุยกระจายก็ได้ทรงนะคะฉะนั้นแล้วการยืดดัดนะคะทั้งหมดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องบิดต้องหมุนมือหงิกมืองอเพราะในชีวิตจริงลูกค้าไม่สามารถทำได้เองเหมือนช่างนะคะ เป่ากระจายหรือว่าจะแห้งเองก็จะต้องได้ทรงในระดับหนึ่งนะคะที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนทำหรือจะบิดจะหมุนได้ไหมเล่าก็ไม่ได้ผิดนะคะสามารถที่จะดัดแปลงการบิดการหมุนได้นะคะก็คือจะทำให้เอ่อทรงมันดู เขาเรียกว่าเราบิดเข้าก็ดูแบบว่าเหมือนเราม้วนเข้าลอนก็จะดูชัดแล้วก็แน่นขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะนะคะจะเป่าไปพร้อมๆกันแล้วก็เราจะต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะว่าช่วงมันหมาดนะคะมันจะฟูมากเป็นพิเศษไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวมันแห้งมันจะสวยของมันเองนะคะคอนเซปต์เราคือกระจุยกระจายค่ะทุกคน สำหรับบ้านนี้นะคะเนื้อผมค่อนข้างที่จะ เคมีซ้ำซ้อน นะคะ เป็นเคมีซ้ำซ้อนมากๆ ผมนะคะมีการทำสีมา ผมมีการทำสีมาแล้วก็เอ่อปลายดัดเดิมนะคะ เราจะเป่าแบบไม่ต้องบิดไม่ต้องหมุนนะคะ กระจุยกระจายตามสไตล์คุณแม่ นะคะ คุณแม่เป่านะคะอ่ะเป่าไปเลยจ้ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะกำลังใจที่ดีที่สุดนะคะคือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้ให้หน่อยใครที่ใจดีมากนะคะรบกวนคุณแม่แม่ที่รักนะคะ กดแชร์ลงกลุ่มให้นิดนึงหน่อยนะคะ คุณแม่ค่ะ อ่า เป่าไปเลยค่ะ เป่าให้กระจายผมเส้นเล็กเคมีซ้ำซ้อนนะคะ ผมปลายผมแห้งเสียปลายผมแห้งเสียแตกปลายถึงขั้นหนักนะคะเนื้อผมเบาแล้วก็เออ เขาเรียกว่าแกนผมตายนะคะแกนผมตายไปในระดับหนึ่งเดี๋ยวเรา มาดูว่า นะคะช่วงที่โคม่าหนักๆนะคะพอ เอ่อ ตัดทิ้งออกนะคะประมาณ สองนิ้วได้นะคะอ่า ประมาณสองนิ้ว เป่าให้กระจายนะคะ อ่า ผมเส้นเล็กพลอยบอกเลยว่า ช่างไม่ค่อยกล้าไลฟ์สดนะ นะคะ ไม่มีใครกล้าเป่าแบบนี้นะคะเพราะว่าเส้นเล็กหยิกยากเสียง่าย นะคะหยิกยากเสียง่ายอ่ะ ขออนุญาตนะคะ เป่าเลยค่ะ เป่าให้กระจาย เป่าให้กระจาย นะคะ เป่าไปเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามา น้องพลอยฝากกดแชร์ให้นิดนึงเป่าแบบกระจายไปเลยค่ะ เป่าแบบไม่ต้องคิดชีวิตเสมือนนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วแห้งอยู่บนอากาศนะคะ เป่าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กระจุยกระจายไปนะคะ กระจุยกระจายไป ไม่ต้องวุ่นวายในการเซตใดๆลืมเครื่องหนีบม้วนนะคะลืมการเสียเวลาไปได้เลยนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าการยืดโคนดัดปลายนะคะทำวอลลุ่มจริงๆแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมามันจะต้องได้ทรงเลย ที่มาของว่าสวยยันหลับนะคะ สวยยันหลับ สวยยันหลับแกว่งแกว่งเคว้งเคว้งเข้าไปนะคะคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ต่าย คิดถึงมากกว่า <laughs> คิดถึงมากนะคะอ่ะแกว่งแกว่งไป ทรงเริ่มมาแล้ว ทรงเริ่มมาแล้วข้างที่แห้งนะคะอ่าอ่าเป่าไปค่ะ เป่าไปนะคะ ใจดี ใจดีกดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใจดีกดแชร์ให้หน่อยนะคะใจดีกดแชร์ให้หน่อยเป่าไปเลยค่ะ ถ้าไม่สวยไม่ได้ทรงนะคะคืนเงินทุกบาทค่ะ ปังค่ะนะคะ ต้นตำรับของคำว่าเป่ากระจุยกระจายก็ได้ทรงนะคะ <laughs> แอบไปทำอะไรมา <laughs> คิดถึงมาได้แล้วค่ะพี่ต่าย นานแล้วคิดถึงมาก หลังจากที่โควิดไม่ได้ ไม่ได้เจอกันเลย <laughs> อ่าเป่าไปเลยค่ะ เป่าให้แห้งเดี๋ยวทรงมาเองนะคะ เป่าให้แห้งเดี๋ยวทรงมันมาเองไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะฟู ฟูแล้วฟูเลย เป่ากระจายแบบนี้ค่ะคุณขา ถ้าพลอยเป่าแบบนี้แล้วได้ทรงนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณนั่งวินมอเตอร์ไซค์แห้งยังสวยนะคะ งานวอลลุ่มเราจะไม่ดูแค่ภาพที่สวยสดงดงามนะคะเราจะต้องดูลอนเปียกด้วยนะคะตอนผมเปียกขึ้นลอนแค่ไหนเด้งไหมนะคะตอนผมเปียกขึ้นลอนแค่ไหนเด้งไหมนะคะนะคะแล้วหลังจากเป่าเป่าแบบกระจายหรือว่าบิดหรือว่าหมุนหรือว่าเก็บงานด้วยแปรงดูด้วยนะคะอันนี้คือสวยแบบธรรมชาติของจริงค่ะทุกคน เป่าไปค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่างหน่อยนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้ช่างหน่อยนะคะ เป่าไปค่ะเสียโหด เสียโหดเอาอยู่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะกว่าจะมาถึงเมืองไทยนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามาไม่รู้กี่ประเทศนะคะทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะส่งมาทางเรือ <laughs> เริ่มมาแล้วนะคะ ส่งเริ่มมาแล้วนะคะหนึ่งข้างอ่ะเป่าไปจ้ะ ถ้าไม่สวยคืนเงินทุกบาทค่ะ ทรงนี้เราเรียกว่าทรงฟาดนะคะ ทรงฟาด ทรงนี้เราเรียกว่าทรงฟาดนะคะฟาดได้ฟาดค่าได้ค่านะคะ อ่า สวยค่ะ เป่าไปแบบนี้เขย่าไปนะคะ เชื่อเถอะค่ะคุณ ถ้าพลอยเป่าแบบนี้แล้วถ้าคุณนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะคะอยู่ในซอยแล้วเผลอลืมหมวกใส่หมวกกันน็อกนะคะมันจะแอบแห้งเองแล้วก็สวยทันทีนะคะอ่า นะคะ ชีวิตไม่ต้องการความยุ่งยากค่ะ ชีวิตไม่ต้องการความยุ่งยากชีวิตต้องการความเรียบง่ายรวดเร็วนะคะเราเป็นสตรียุคใหม่นะคะยุคในการแข่งขัน เราเป็นสตรียุคใหม่ยุคในความเร่งรีบนะคะ อ่า ฝนตกรถติดนะคะงานหนักนะคะเจ้านายใช้ นะคะทุกอย่างจะต้องว่องไว นะคะทุกอย่างจะต้องว่องไว ฉะนั้นแล้วมัวแต่นั่งหนีบนั่งเซตนั่งหมุนนั่งม้วนนะคะ ไม่ทันกินเพื่อนค่ะ ค่ะเป่าไปเลยค่ะคุณแม่ก้มทั้งตัวเลยจ้ะ นะคะกระจุยกระจายจริงๆนะคะเป่าไป กระจุยกระจายจริงๆค่ะ นะคะไม่บิดไม่หมุน ไม่ต้องบิดไม่ต้องหมุน เป่าไปเดี๋ยวมันสวยเองนะคะ ยืดโคนดัดปลายเคสเคมีซ้ำซ้อนผมเส้นเล็กเนื้อผมบางนะคะเนื้อผมน้อย ผมผ่านการดัดมาทำสีมานะคะปลายแตกปลายนะคะแห้งกรอบช่วงประมาณสองนิ้วนะคะผมเอ่อ โปรตีนในเส้นผมแทบไม่เหลือแล้วนะคะตรงนั้นเราเคลียร์ออกนะคะเพราะว่าต่ำกว่ามาตรฐาน อ่า เคลียร์ออกนะคะเหลือส่วนที่ยังได้อยู่นะคะแต่ก็ถือว่าเสียค่อนข้างหนักนะคะแต่ดูงานของเรานะคะผมไม่มีเสียเพิ่ม ผมไม่มีเสียเพิ่มแม้แต่เส้นเดียวเป่าให้กระจายนะคะ เป่าให้กระจาย เป่าไปเลยค่ะ นะคะ พร้อมหรือยังคะอีกไม่กี่นาทีอีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะสะบัดแล้วก็ ซิดบึบขึ้นมานะคะคือสวยเลย นะคะ คือสวยเลย ที่มาของทรงซิดบึบนะคะที่มาของทรงซิดบึบ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณแม่สะบัดขึ้นมาแรงๆค่ะ โอ๊ย นี่ ที่มาของคำว่า ซิดบึบพร้อมข้อเคส อ้าว นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะคะคุณแม่ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะคุณขา ให้ตายเถอะค่ะ ให้ตายเถอะ ตาแตก ตาแตกไม่ไหวแล้วเจ้าข้าเอ๋ยนะคะ ตาแตกไม่ไหวแล้วเจ้าข้าเอ๋ยนะคะ เนี่ย คือเป่ากระจาย แล้วคือได้ทรงนี้เลยทุกคน happy ไหมคุณแม่ happy ไหมคะ <laughs> คิดว่ายังไงบ้างกับทรงนี้
ติดตามคุณพลอยมานานนะคะวันนี้ตัดสินใจมาไม่ผิดหวังเลย
<laughs> ใช้เวลากันแบบคุ้มค่า
ใช้เวลานาน
ของพลอยจะใช้เวลานานมากนะคะใช้เวลานานในการทำนะคะฉะนั้นแล้วต้องนัดพลอยล่วงหน้าเพราะวันหนึ่งพลอยได้เต็มที่ไม่เกินสองท่านนะคะ
ค่าคุ้มราคา
คุณดูสินะคะลูกค้าเอียงนิดนึงค่ะเนี่ย นี่คือเราเป่าแบบกระจายนะคะเราไม่ได้มีบิดไม่ได้มีหมุนเลยนะคะ อ่ะถ้าอยากสวย ดูซิบิดได้ไหมบิดตอนนี้บิดได้ไหมบิดได้ค่ะ บิดได้ค่ะ บิดได้ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ฮึบ โอเคค่ะนะคะวันนี้น้องพลอยก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ให้โอกาสน้องพลอยได้ดูแลนะคะแล้วเดี๋ยวรอชมภาพนิ่งกันนะคะไปแล้วค่ะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ